อันนี้ไม่สดใช่ไหมคะ
อ่าไม่สดค่ะไม่สดอันนี้เดี๋ยวไปตัดไปตัดเอา
สดค่ะ
อ่ะ
มาก็สดค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
มาก็สด
โอ้ยตายแล้ว
เปิด
ตัดไปตัด
ใครเข้าใครเข้า
ค่ะ
ที่ค่ะถามถึงประเด็นที่ยังถูกพูดถึงอยู่อยากมีอะไรอยากชี้แจงไหมคะ
เออเรา เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอิงต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยอิงไม่เคยออกมาพูดเพราะว่า เราอะอยากอยู่เงียบๆของเราแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะมีกระแสไม่ได้อยากสร้างกระแสแต่ณถึงทุกวันเนี่ยเรามักจะโดนก่อกวนแล้วก็โดนแบบละลานในพื้นที่ของเราอะอย่างเราเล่น TikTok เล่นแบบโพสต์ Facebook หรืออะไรเงี้ยก็จะมีคนมาว่าแล้ว
อืม
ใช่ ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่จนกระทั่งมันประจวบเหมาะมาเจอกับประเด็นเรื่องบริษัทพอดีใช่ค่ะ
อืม
เราก็
ช่วง ช่วงที่โดนก่อกวนมันบ่อยขนาดไหนแล้วมันแรงขนาดไหนทำไมถึงต้องออกมาแบบเออ
เออมันมีอะไรรุนแรงขนาดไหน
คือ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่เคยออกมาพูดเลยเราพยายามคิดว่าเออปล่อยมันไปปล่อยมันไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะชีวิตเราเราก็ต้องเดินหน้าต่อโฟกัสกับงาน แต่ในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นนะแต่ทำไมคนยังไม่จบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เคยออกมาพูดแล้วเราอยากจะจบเราอยากจะแบบมีชีวิตของเราก้าวเดินของเราต่อไป อืม
บริษัท
คือในส่วนของบริษัทอิงต้องบอกตรงๆเลยว่าอิงเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้เยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องภาษีหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ณตอนที่อิง สมัยมาทำงานแรกๆอะค่ะอิงอายุยังไม่ถึงใช่ค่ะก็เลยต้องใช้ชื่อผู้ปกครองเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบของบริษัทที่ว่าจะต้องเอ่อเปิดบริษัทเพื่อทำอีกธุรกิจหนึ่งไว้รองรับ ค่ะ แล้วพอจากหลังที่เกิดเรื่องเราต้องการที่จะปิดแค่นั้นเองค่ะ แล้วมันก็ยื้อมาจนถึงทุกวันเนี้ยเราก็ดันมีคนมาโพสต์พอดีว่าเออทำไมเป็นคนแบบพูดตรงๆไม่ใช่หรอทำไมไม่ออกมาพูดล่ะวันนั้นก็เลยแบบอารมณ์ขึ้นพอดีเราก็เลยอยากออกจะมาชี้แจงนะตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าเหนื่อยแล้วอะกับคอมเมนต์ที่มันเป็น toxic เราอยากจะเดินต่ออยากจะอะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตคนเราอะ มันมีผิดพลาดได้อิงไม่ใช่ว่าอิงไม่เคยทำผิดเลยอิงไม่ได้ถูกเสมออิงเองก็เคยทำผิดแล้วซึ่งสิ่งที่อิงทำผิดอิงได้ยอมรับแล้วก็ได้ขอโทษแล้ว ใช่
แล้วอย่างจากที่เราโพสต์ชี้แจงไปแล้วอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างคนเข้าใจหรือว่า
คืออันเนี้ยอิงก็ต้องขอบคุณเลยแบบกับใครหลายๆคนเลยนะคะที่ว่าพออิงอ่ะเหมือนโพสต์ไปปุ๊บเขาก็เข้าใจ ใช่แล้วก็ให้กำลังใจแต่ว่าคืออิงไม่ได้อยากให้ทุกคนมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันนะคะแต่แค่ให้แบบว่า เฮ้ยนึกถึงคนโดนบ้างเราเองก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วเราต้องแบบที่ผ่านมาเราไม่เคยออกมาพูดแบบ เอ้ยฉันโดนอย่างนี้ฉันโดนอย่างนี้ทุกวันทุกวันในสิ่งที่เจออ่ะมัน สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ จนแบบ มันจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะเพราะที่ผ่านมาเราก็แบบทำงานเองหาเงินเลี้ยงตัวเองมาโดยตลอด
ได้เคลียร์ไหมคะ
เออ
เขาได้เคลียร์หรือยัง
ไม่ทราบ เขาส่งคนมา
ส่งคนมาว่ายังไง
อ๋อไม่แน่ใจอันนี้เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะค่ะทางบัญชีเคลียร์กันอยู่แต่ก็บริษัทก็คือก็ยังไม่สำเร็จ
อืม ก็
ก็ยัง
คือส่งคนมาเคลียร์หรือว่ายังไงเอ่ย
เออเขาจะมีคนที่ทำเกี่ยวกับบัญชีของบริษัทกลางหรืออะไรอย่างนี้มั้งคะอันนี้อิงไม่แน่ใจนะคะ
อืม
อ่า ก็ ให้มาเข้ามาคุยแล้วก็
อืม
น่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับภาษงภาษีอะไรอย่างเงี้ย
คือณตอนนี้ณตอนนี้สำหรับเราอยากให้มันเป็นยังไงอยากให้มันจบในเรื่องของบริษัทหรอหรือว่ายังไง
คือเลิกเอาชื่อเราหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราไปยุ่งกับพวกคุณได้แล้วแล้วก็ อยากให้ สังคมอะเปิดใจเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นเพราะว่า หลายๆสิ่งเวลาคนเราอะทำอะไรไปอะคนเรามักไม่เอาสิ่งที่ตัวเองทำออกมาพูดมักจะพูดแต่ว่าคนนู้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น ใช่ซึ่งบางทีอะ มันมันเหมือนกับเหรียญอะมันมีสองด้าน ขึ้นอยู่กับว่า เราจะมองในแบบไหนมากกว่าอิงเองก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ อันนี้ก็ อิงก็ไม่สามารถแบบไปตัดสินหรือว่าไปบอกกับทุกคนให้ มารักอิงได้หรืออะไรเงี้ยเราก็ทำ ดำเนินชีวิตของเราต่อไปแล้วก็ทำงานของเรา
เห็นบอกว่าเราก็เตรียมที่จะฟ้องคนที่เข้ามา ว่าเราไม่หยุดเหมือนกันเนาะ
คือเรื่องเมียน้อยมันควรจะจบได้แล้วอะค่ะคือ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย เขาก็ได้ออกมาพูดแล้วอ่ะก็เป็นข่าวแล้ว ซึ่งตรงนี้มันก็ควรที่จะเคลียร์ได้แล้วว่าไม่เคยจริงๆ แล้วอิงก็เป็นคนที่ ด้วยความที่อิงหัวอกผู้หญิงอะ อิงเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงไปเป็นเมียน้อย ไม่ว่าจะคนรอบข้างอิงใครก็ตามที่มาบอกว่าพี่อิงหนูว่ายังอยู่อย่างนี้ อิงบอกว่ามึงเดินออกมา มึงเดินออกมาเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าอะไร คุณกำลังแบบ ด้วยผู้ชายที่เห็นแก่ตัว แล้วมักมากอย่างเงี้ย ปรากฏว่ากลายเป็นว่าพอแค่ ความเห็นแก่ตัวของคนสองคนอะแต่คุณไปทำให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องมันเขาเจ็บอะ
อืม
ใช่มันมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมตรงเนี้ยคืออิงไม่สนับสนุนเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่โอเคที่มันมีการเคลียร์ move on แล้วมีทุกอย่างชัดเจนนั่นแปลว่าชีวิตทุกคน ต้องเดินก้าวหน้าต่อ เมื่อจบความสัมพันธ์ทุกคนต่างมีชีวิตที่จะแบบ move on ได้
ก็คือเราจะฟ้องใช่ไหมคะ
ฟ้องไหม ก็เดี๋ยวขอดูก่อนละกันค่ะ
จริงๆมันยังมีอยู่ใช่ไหมกับกับคำคำนี้ยังมีเข้ามาคอมเมนต์ยังมีเข้ามาแบบพูดถึงอยู่จนแบบ
มันเป็นคอมเมนต์ที่นานแล้วหรือเพิ่งเกิดล่าสุด
ก็มี คือ คอมเมนต์นานแล้วหรือเพิ่งเกิดล่าสุดมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อืม
เรื่อยๆเลยเป็นทั้ง account แบบอวตารแบบอะไรอย่างเงี้ยมาก็มี ซึ่ง บางทีอะ อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่าทำไมการที่จะด่าการที่จะแบบมาฟาดฟันอะไรอิงอย่างเงี้ย ทำไมไม่มาฟาดต่อหน้า
อืม
ด่าอิงอยากสอนอิงสอนอิงต่อหน้าเลยแล้วอิงจะฟังแต่ไม่ใช่แบบมาเก่งแต่ใน คีย์บอร์ดเพื่อแบบว่าให้คนอ่ะมากดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้มันดูแบบ คืออิงเองก็ไม่ได้อยากจะมีกระแสหรอกแล้วยิ่งเป็นเรื่องพวกเนี้ยมันไม่มีใครอยากมีอยู่แล้วนึกออกไหมคะอิงอยากจะทำงานโอเคถ้าเป็นอิงเป็นมีกระแสเรื่องงานสิฉันจะได้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อันเนี้ยอิงโอเคมากเลยเพราะว่าชีวิตอิงเนี่ยอิงโฟกัสแต่เรื่องงานอิงเป็นคนชอบทำงาน ค่ะ
เราก็อยากให้ชาวเน็ต move on จากคำว่าเมียน้อยเรื่องน้อยให้มันจบไปได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใครจะมองว่า จะเกลียดอิงหรือจะอะไรก็ตามไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องมายุ่งในพื้นที่อิงแค่นั้นเองแต่ถ้าใครจะชอบอิงก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเห็นข่าวอิงในด้านที่เป็น แง่ลบแล้วแล้วก็ยังเลือกที่จะให้โอกาส
โอเค
ขอบคุณค่ะ